สวัสดีพี่น้องชาวคลิปเรียวพี่น้องเกษตรกรนะคะ พี่น้องแฟนเพจนะคะ สวัสดีผู้ติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะเฮาพามาชมทุ่งนาอีกแปลงนะคะของเฮานะคะนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ แปลงของเฮานะคะ แปลงเล็กๆนะคะ แต่ว่าเฮายังบ่หว่านนะคะ ที่อื่นนะคะ ทุ่งอันกว้างใหญ่ไพศาลเพิ่นหว่านกันหมดนะคะเพิ่นเฮ็ดนาหว่านกันหมดนะคะ เบิ่งนะคะ ทุกคนเขียวชอุ่มไปด้วยต้นข้าวนะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะ ทุกคนพามาชมบรรยากาศ ทุ่งนาอันแสนกว้างใหญ่นะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าทุ่ง ตรงโน้นเขาเอิ้นว่าทุ่งนาย่อแต่ว่าเฮายืนอยู่นี่เขาเอิ้นว่าห้วยย่างนะคะ คลิปนี้นะคะเฮามาพามาชมทุ่งนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ห่างไกลนะคะ อยู่ไกลบ้านนะคะ สวยงามนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆของวันที่สามสิบนะคะเฮาพามาชมแปลงนี้นะคะ แปลงนี้เฮายังบ่หว่านนะคะ คาดว่าเฮาจะดำนะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะเอารถลงดำได้หรือบ่นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเฮาจะเอากลาถาดมาปักดำนะคะ ถ้าเกิดว่ารถลงดำบ่ได้นะคะรถลงดำบ่ได้ก็ต้องเอาคนมาดำนะคะ แต่ว่ากล้าถาดนะคะ ใส่กล้าถาดดำได้นะคะ เพราะว่า กล้าถาดมีความแข็งแรงนะคะ น้ำหลายก็ท่วมนิดนึงก็บ่เป็นหยังนะคะเพิ่นติดเร็วนะคะ เดี๋ยวค่อยค่อยติดตามนะคะ เพราะว่าเฮาบางทีเขาจะไลฟ์สดหรือว่าบางทีเขาก็ลงคลิปนะคะ กล้าถาดดำได้นะคะดำได้ถึงจะต้นสั้นต้นเล็กอายุประมาณสิบห้าถึงสิบแปดมือก็ดำได้นะคะ ทุกคนน้ำขนาดนี้นะคะ น้ำก็คือเป็นน้ำปกตินะคะดำได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะเฮาพามาชมทุ่งชมกันอันกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ทุกคนเนี่ยรอติดตามนะคะเฮาจะเอากลาถาดมาดำนะคะ จะดำด้วยวิธีรถดำหรือว่าคนดำก็รอชมนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้หน้าวานของเพิ่นถ้าเกิดว่าขยันนะคะ คนขยันถึงเฮ็ดได้เพราะว่าต้องมาถอนหญ้านะคะ ต้องมาถอนหญ้าหน้าวานของเฮาบ่ได้มาถอนนะคะเฮาเฮ็ดเทื่อเดียวก็คือจบเลยนะคะ ก็เลย ต้องใส่หน้าดำนะคะ หน้าวานเฮาก็เคยเฮ็ดแล้วหญ้าขึ้นหลายนะคะ คลิปนี้นะคะเฮาพามาชมทุ่งนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ น้ำน้ำก็มีแล้วนะคะ ตรงนี้แต่ว่าตรงอีกที่หนึ่งบ่มีน้ำเลยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าแต่ละที่ก็บ่คือกันนะคะ น้ำอยู่เร็วหรือว่าน้ำนานอยู่หรือว่าหน้าลุ่มหน้าดอนนะคะก็บ่คือกันนะคะ ทุกคนกาก็เลยกำหนดมือดำได้นะคะ มีน้ำสะกอนแล้วค่อยลงกล้านะคะ การที่เฮ็ดกล้าหน้ากล้าถาดนะคะกำหนดน้ำกำหนดมือดำไปเลยนะคะแต่แต่ถ้าว่าเฮาเอาไปหว่านใส่ตากร้าเขาเอิ้นว่าตากร้าเนาะ เฮาบ่รู้ว่าเฮาจะได้ดำมื้อใดนะคะ ถ้าเกิดว่าหว่านซ่าเขาเอิ้นว่าเขาบ่ออกนะคะ อันนี้ อันนี้ถ้าเกิดว่าหว่านกล้าถาดนี่ออกเลยนะคะ มาตรฐานเลยบ่มีว่าบ่ออกนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ทุกคนรอตรงนี้นะคะ จะเอากล้าถาดมาดำนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสองสามมื้อก็มาปั่นนะคะ มาปั่นแล้วก็เตรียมดำเลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนอันนี้อันนี้ถึงแม้ว่า อ่าขออนุญาตเพิ่นก่อนนะ ถึงแม้ว่าจะหว่านตั้งนานนะคะ เป็นเดือนกว่าแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ยังรอของเฮาอยู่นะคะ ก็คือมันบ่ค่อยขึ้นนะคะ เพราะว่าขาดน้ำนะคะ ทุกคนขาดน้ำเลี้ยงอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีค่ะ ลาไปก่อนจ้า